เออสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมKruKhoอีกแล้วนะครับ วันนี้มากับ apexbeat Swift แต่ว่าไม่ใช่คู่นี้นะครับ นี่ apexbeat Swift Platinum โอ้ยหัวรุงรังมาก อันนี้ชุดวิ่งดีใหม่นะครับผม แกะเลย แกะเลย อ่ะ คัตตรงคัตเตอร์เราไม่ใช้ทั้งนั้นนะครับ เราแกะกันสดๆ แกะกล่องจริงๆ apexbeat Swift นะครับ ทำไมต้อง Swift อีกแล้วในเมื่อมี Swift แล้ว เพราะว่า Swift แต่ละ Swift ไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ว้าว apexbeat Swift สี Platinum นะครับโหดูดิ เดี๋ยวลบโฟกัสหน่อย โอ้ย ขาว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  ขาวมากขาวมาก เดี๋ยวผมจะหลบไปให้มันโฟกัสหน้าผม เออ ดูดิ อืม มา แล้วทำไมผมถึงเอาไอ้คู่ Run to Paradise มาด้วย เพราะว่าหลายๆท่านที่มีคู่ Run to Paradise แล้วอาจจะมีความสงสัยว่า เฮ้ย ก็มีสีขาวแล้วจะขาวอีกทำไม มันเหมือนหรือต่างกันยังไง อ่ะดูเลยนะครับ จะเห็นว่าสีแพลตินัมเนี่ย มันจะเป็นขาวเทาดำ ส่วน Run to Paradise เนี่ย มันจะเป็นขาวเทาเงินนะครับ นี่ จะมาเป็นสีขาวเหมือนกันไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันขาวกันคนละขาวนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ โลโก้ของ Run to มันจะเป็นสีเขียวใช่ไหม แต่ของสีแพลตินัมมันจะเป็นสีดำนะครับ นี่ แล้วก็โลโก้ตรงนี้ด้วยข้างๆนี่นะครับ จะเป็นสีเขียวกับสีดำเหมือนกัน จะเป็นคนละสีกันนะครับ แล้วก็ส่วนที่แตกต่างกันอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ outsole นะครับ outsole สี Run to เนี่ยจะเป็นสีเทากับเขียว แต่สีแพลตินัมจะเป็นสีดำกับเทา ซึ่งเทาเนี่ยมันจะเป็นเทาเฉดเดียวกับที่มันอยู่ด้านหน้าตัวนี้นะครับ แต่ด้านหน้า แต่ด้านหน้ามันจะเปลี่ยนมาเป็นสี ดำนะครับ แล้วก็ตัว midsole เนี่ย <coughs> จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึงแหละนะครับ เอาจริงๆผมว่าน่าจะแตกต่างกันนะ เพราะว่าตัวเนี้ยสูตร midsole อ่ะผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกับในสี City Beat นะครับ สามสีที่ออกมาเป็นดำม่วง ส้มดำ แล้วก็เขียวขาวอ่ะ อันนั้นอ่ะมันจะเป็นสูตรเดียวกัน ซึ่ง มันจะมีความแน่นกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ แน่นกว่าตอบสนองไวกว่านิดนึง โฟมถ้าไม่รู้ว่าพูดถึงอะไรก็ประมาณว่า Lightstrike Pro นะครับ ผมว่าประมาณ Lightstrike Pro นะครับในส่วนของลิ้นนะครับ ก็มีการเย็บด้านในมาตรงนี้มาแล้วนะครับ นี่ หมดปัญหาเรื่องของลิ้นย่นลิ้นขยับซึ่งผมไม่เคยเจอเลย ผมใส่ Swift มาเป็นคู่ที่สี่แล้วคู่นี้ผมยังไม่เจออาการลิ้นย่นเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ อ่ะ อะไรอีก Upper Aura Mesh เหมือนเดิมนะครับ นี่เหมือนเดิม เชือกเป็นแบบหยัก เหมือนเดิมนะครับ ล็อกส้น heel cup เหมือนเดิม Insole ของ Run to Paradise จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ของตัว Platinum จะเป็นสีดำเทานะครับดำเทา ส่วนเรื่องไซส์นะครับ ผมก็เลือกใส่ไซส์เดิมคือ สิบเอ็ด สี่ห้าสองเก้าศูนย์ นะครับ เท้าผมเท้าจริงยาว ยี่สิบเจ็ดจุดแปด กับ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ ใส่ตรงไซส์ที่ สิบเอ็ด สี่ห้าสองเก้าศูนย์ ก็เลือกเหมือนเดิม สเปคก็คือโฟม S Plus Power Foam เป็นโฟม อ่า พี แพ็ค Super Critical ซึ่ง โอ้ นุ่มเด้งอะนุ่มเด้งแล้วก็ประหยัด heart rate มาก Swift อะครับ เป็นรองเท้าที่จะวิ่งแล้ว heart rate มันจะต่ำ ใน pace เดิม heart rate มันจะต่ำลงต่ำลงแบบ เออ วันนั้นผมไปวิ่งคู่ City Beat สีส้มดำอะวิ่งไป ห้า โลนะครับ ที่ pace ห้าสามห้า heart rate อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ซึ่งซึ่งเป็นโซนหนึ่งของผม ซึ่งวัดตาม แอล ที เอช อาร์ นะครับ คือใส่คู่อื่นถ้าผมจะเอาโซนหนึ่ง heart rate เท่านี้ผมต้องไปแบบหกกว่าแล้วอะเออ แต่แบบคู่นี้มันแบบ เออโกงอะเออ Swift มันมันโกงอะพูดตรงๆเลยเป็นรองเท้าที่ผมใส่ไปงานเนี้ย ปีนี้สามงานนะครับ ในระยะ สิบเค ได้ถ้วยทุกงานเลย งานล่าสุดไปใส่ Xtep นะได้ที่ สิบเอ็ด น้ำตาจะไหล ถ้าเกิดว่าใส่ Apex ผมอาจจะได้ถ้วยก็ได้นะจริงๆอะในระยะ half นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ Easy ได้ long run ดี Tempo ก็ได้แข่งก็หายห่วงการันตีด้วยถ้วยจากหลายๆท่านและตัวผมเองด้วยนะครับคาร์บอนไฟเบอร์เป็นแผ่นนี่เหมือนเดิม Power Plate นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความแข็งนะ แต่อย่าไปงอเล่นนะ เดี๋ยวหักนะ เออ มีความแข็ง แข็งเท่าๆเดิมนะครับ โฟมเนี่ย ถ้าเกิดเราดูด้วยตา มันอาจจะไม่ได้เห็นความแตกต่างมาก บีบด้วยมือก็อาจจะไม่รู้สึกเท่าไหร่ แต่เวลาไปวิ่งเนี่ย เอ้ย แต่เอ้ย ผมแอบรู้สึกว่าเนื้อโฟมมัน เออ ไม่รู้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปลองวิ่งแล้วผมจะมาเล่าให้ฟัง ความหนาคาร์บอนด้านข้างก็เท่าๆกันนะครับ นี่ ก็เรียกว่าใครที่พลาดสี Run to Paradise ไปแล้วอยากได้ Swift สีขาวนี่คือโอกาสของท่านแล้วนะครับ แล้วก็ตามสไตล์ของ apexbeat คือแต่ละสีออกมาไม่เยอะนะครับ ถ้าถูกใจก็รีบจับจองเป็นเจ้าของกันได้ โปรวันอังคาร โปรแปดเดือนแปด สิบห้าเดือนแปด อะไรรีบกดเลย แต่จริงๆก็ซื้อวันอังคารเนี่ยเหมือนกันนะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเดี๋ยว ลิงก์ร้านที่ลดราคาผมจะทิ้งไว้ให้ ผมเจอร้านหนึ่งเหลือ สามพันหกร้อย กว่า ถูกมากร้าน Sport Lab เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้ว ช่วงนี้ ดองรีวิวไว้หลายคู่มากเพราะงานราชการก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเมื่อเช้าจะบอกว่าไปวิ่งกับมิซูโน่มาแล้วมันผิดคาดมากๆเลย ผิดคาดมากๆ ถ้าเกิดอยากรู้ว่าผิดคาดยังไงไปอ่านในเพจก่อนผมเขียนลงเพจไปแล้วแต่ยังไม่ได้มาว่างอัดคลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกังฟูเพจก็พร้อมอัดคลิปละเพราะว่าไปวิ่งมาละ pace สี่สามศูนย์ สี่โลวิ่งแปดโล pace ห้าท่วนๆอะไรเงี้ยวิ่งแบบ pace สี่หนึ่งหก สองโลอะไรเงี้ยไปไปลองมาหลายอย่างละน่าจะพร้อมเล่าละเดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ